การเอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นทักษะสำคัญที่ช่วยสร้างความเข้าใจความสัมพันธ์ที่ดี ความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่น มันคือการมองโลกจากมุมมองของคนอื่น เข้าใจความรู้สึกความคิด และสถานการณ์ของพวกเขา ต่อไปนี้คือแนวทางที่จะช่วยพัฒนาทักษะเหล่านี้ 1. ฝึกฟังอย่างตั้งใจ ให้ความสนใจกับสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งพูดโดยไม่ขัดจังหวะ ใส่ใจกับน้ำเสียงคำพูดและภาษากาย เพื่อเข้าใจสิ่งที่เขาต้องการสื่อ 2. ลองคิดจากมุมมองของเขา ถามตัวเองว่า ถ้าฉันอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ฉันจะรู้สึกอย่างไร พยายามเข้าใจว่าทำไมเขาถึงมีความรู้สึกหรือการกระทำแบบนั้น 3. สังเกตความแตกต่างของประสบการณ์ชีวิต จำไว้ว่าแต่ละคนมีประสบการณ์ชีวิตและมุมมองที่แตกต่างกัน อย่าตัดสินผู้อื่นจากมาตรฐานของตัวเอง อย่าพยายามเข้าใจว่าประสบการณ์ของเขานำพาให้เขาคิดหรือรู้สึกเช่นนั้น 4. แสดงความเห็นใจ แสดงความเข้าใจและสนับสนุน เช่น ฉันเข้าใจว่าคุณรู้สึกแบบนี้ บางครั้งแค่การยอมรับความรู้สึกของอีกฝ่ายก็เพียงพอที่จะทำให้เขารู้สึกดีขึ้น 5. อย่าด่วนสรุป อย่ารีบตัดสินหรือคิดแทนผู้อื่น เปิดใจรับฟังและถามเพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดก่อน 6. พัฒนาความอดทนและการให้อภัย เมื่อมีความขัดแย้ง ลองถามตัวเองว่า ถ้าฉันเป็นเขา ฉันจะทำอย่างไร ความอดทนช่วยให้เรามองเห็นด้านดีของคนอื่น แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก 7. สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ ใช้คำพูดที่แสดงความเข้าใจ เช่น ฉันอยากเข้าใจมุมมองของคุณให้มากขึ้น หลีกเลี่ยงการตำหนิ แต่เน้นการพูดคุยที่ช่วยสร้างความเข้าใจ 8. ฝึกสมาธิและสติ การมีสติจะช่วยให้เราตระหนักถึงอารมณ์ของตัวเองและผู้อื่น มันช่วยลดความใจร้อนและเปิดพื้นที่ให้ความเข้าใจกันมากขึ้น 9. เข้าใจว่าทุกคนต้องการความรักและการยอมรับ คนทุกคนต้องการรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าและได้รับการยอมรับ การเอาใจเขามาใส่ใจเรา คือการตอบสนองความต้องการพื้นฐานนี้ 10. ใช้ชีวิตด้วยความเมตตา แสดงความกรุณาและช่วยเหลือผู้อื่นในแบบที่คุณอยากได้รับเช่นกัน เมื่อคุณให้ความเข้าใจและความเมตตา คุณก็จะได้รับสิ่งเดียวกันนั้นกลับมา การเอาใจเขามาใส่ใจเราไม่ได้เพียงช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น แต่ยังช่วยให้เราเติบโต และเป็นคนที่มีความลึกซึ้งและเข้าใจความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงค่ะ